เกี the the ่ยวเข้าไก่น้อยบรรยากาศแข็มทุ่งนาบ้านหางบัดเก้านี่เราจะเดี่ยวลงเห็นทางนั้นโอ้ถ้าบีเอฟสีก่อนนี่บัตรซีเอ้ยนีนบัตรเด้อกี่บัตรีมงคลเนาะบรรยากาศมาเบิ่งมาจ่อเบิ่งผู้สาว้าอ่ะเกี่ยวเขา งามๆนี่น้องสาวอยู่หลุมแต่พวกนี้ก็บ่งามปานเด้อเด้อนางเอกอันจํานางเอกประจํา2ไอ้เนี่ยสิสิดมยอกสาวอันสาวนิดก่อนขาไก่น้อยกินหอมไปไปยอกยอกสาวน้อยเกี่ยวขานี่ สาวน้อยเกี่ยวเขาซอยฟอร์แม่โอ้คักแต่นี่สาวสาวสําเตอนี่มันเด้ทุกคนมันเด้อมาลักจอบเบิงผู้สาวน้อยเกี่ยวเขาเพิเกียมจะตกแล้วติก็เกียมจะแล้วแล้วเนาะาใกล้น้อย ไปรวมเศร้าบรองไปลวมเศร้ากัน,กนเ,เอามาบอกไปเบิงน้องเศร้าเกี่ยวเขาส่วนบรรยากาศทางเตือนนี่ก็คือวัดเนาะวัดหางนี่ มามายกสาวน้อยอเกี่ยวเขากันไนอ้เนาะสาวน้อยขึ้นอเอ้ยเกี่ยวเขาไปแตะทางนี้ต <M edia> อนนี้ <M edia> สาวน้อยนี่อ้ยอ้น้องคนนี้นะ <M edia> เกี่ยวเขาเนี่ยง่พักฟ่อนมาเกี่ยวเขาสวยพอสวยเม่มาถามดูน้องซื้ออะไเล่นี่ะ nè, xin anh à đây. ôi, thằng này đâu, ôi, bọ cá, nè, soái FC, u Thái, Yak Hên, bọ cá, lời nọ cơn như đấy nè, chỉ phải thằng ná, thằng ná chẳng tiêu chẳng... <laughs> <laughs> Mà chẳng, dọc sao nòi, khi bác bắc siêng cơm mà kêu suối kêu cháo này nọ, đứng Phụ khâu cây nói ngàm được nọ này. À, bộ, mà ờ. <laughs> <laughs> thằng này chẳng hên phù sao à, kêu khâu. Phù bao thầy mà kêu suối nong đây đơ. Nong nít, nọ nong nít, u đó nong phòn khón kèn chỉ nà. Biết thấy lư, nhưng ai ở mua ông mẹ, chẳng hên gõ. โอ้ยอ้ายเอเกี่ยวข้าวบัดเลยบรรยากาศเนาะโอ้ยบ่อีได้แหมอย่าอ้ายเลยแหมว่าสิเอาเป็นยายบ่จะเอาเป็นนางเอกอยู่นะแต่อ้ายๆอยู่น้องนเห็น้องดแล้วมเลยมอซีโอ้มอซีโอ้ผู้สาวงามๆเอ้ย มาเกี่ยวเขาเซนอะไรเด้อสาวบ้านสำทองสำทองเกี่ยวเขาไกลน้อยหอมบ้านสำทองเป็นบ้านกเก่าแก่บ้านลังเริ่มที่สุดเลยโอ้มวเนาะอันนี้สาวว่าแต่ว่าสาวนิดนี่อ้ายเนาะยากมาเพิ่งสาวนิดเกี่ยวเขาหรอใครเสียอาย ก้อยเด้อเกี à, ừ, á, ung, ่ยวหัวใบเด้อบิวอยู่ในเมืองสำเต๋อเฮานี่แหละตอนนี้เนาะนี่เป็นยุ่มเป็นยุ่มที่เขาเจ้าเกี่ยวเขาน่ะก็อ่อนสอนกับบรรยากาศทุกคนบัดเก่า บัดเก่าแก่บัดบ,บัดชีมงคลจีโน,น่ตือนี่เนะบัดอะไรบัดชีมงคลมันนะบัดชีมงคลเนาะเป็นบัดหางบัดเก่าแก่บัดองค์ตื้อเนาะเอ้สมบรรยากาศไปพร้อมทุกคนตอนนี้ก็ได้บรรยากาศสดๆเลยโอ้สบายดีหนึ่งหอยสิบห้าคนโอ้สบายดีเนอรเศร้านิดเอ้ยอน่าอายหนึง่งเฟซีเข้ามาเบิ้งไล่อะไร หลบไปแล้วเน้องคนนี้อ้ายแฮงเนาะอ้ายๆขึ้นๆเนาะน้องยังเขาเฮียนม .4 ม .4 เนาะแหนม .4 ยังเพมีบ่ผู้บ่าวจีบน่ะยังบ่ยังเนาะบ่ยกน้องเนาะนี่เอ้ยสาวซ้ําเตเกี่ยวขาผู้งาม ฝนสิตกเนาะเมื่อวานเมื่อวานนี้แดดดีแต่มื้อนี้ฝนตกนี่ก็นี่ชาว YouTube นี่แหละพักฟอน YouTube นี่โอ้คักชาวบ้านสำทองนี่บ้านเก่าแก่บ้านลังเริ่มแต่ขี้เบิ่งต้นมะพร้าวก็ฮู้เนาะบาดนี้นี่ทางนี้ก็เกี่ยวมีช่องจุเนาะเกี่ยวทางนี้นี่ทางนี้เฮาพอพอแต่เียวเบิ่งเ็น้อยๆนี่ะ โอ้สะอ้อนกับความซ้ำมาขี่ของเข้าเจ้านะทุกคนนี่อันนี้นะทางนี้ก็มีเนาะทางลุมนี่ก็มีเขาใกล้น้อยเขาใกล้น้อยพี่นี้ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเนาะกิโลนึงละ 13, 14, สิบสามสิบสี่พันกีบซาได้เป็นเนดือยมื่อยบอ่ะมื่อยบ่ น้องสุสุดิซาบ่สุดิตาบ่ชื่อของเฮียนสุดิตาได้เนาะสุดิซาสุดิตาจ้าวะยังมายังมาแอบเบิ่งผู้สาวอยู่แต่ว่าผู้สาวก็อายนะชวบานเฮานี่เขาอายได้เห็นบ่าเสียงเขายานไดถ่ายคลิปบางคนนี่แลนด้วยแลเห็นบเสียง น้องน้องสุนิตากำลังเกี่ยวเขาไกลน้อยโอ้มือแลงจีบปซอกไทยคลิปเบิเบ่งเงินผู้เศร้างามๆเกี่ยวเขาก็ัผู้งามคือน้องน้อง,งสุนิตานี่แหละเทพลาวเป็นคนขี้อายด้วยลาเคนขี้อายเโอ้เกี่ยวไหวเนาะ มามาเจ้าเนอน้องซุนิตานี่มาเจ้าเหรมาเขาชื่อนี่เลยสุนิสาเอ้นิสาว่ะ ตุนิสาเนาะซื้อซื้อลิน้นซื้อนิดมึนบอกเห็นปะนี่มันเด้ผู้สาวหวาเนเห่านาะโอ้ยอมฮับแด็ผู้เดือบมาเบลเบียกสวยฟอร์แมนนี่เขาเบาโอ้คันคันว่าผู้เลือบผู้ยำเวลาพักเฮียนน,น่ะผมไปเฮ็ดเบียกสวยฟอร์สวยแม่นี่โอ้ขอเขาเบาเหออปะโอ้ผู้สาวนี่คันแท้ดิขาวานีได้ แต่ว่าอันนี้นี่โอ้ฝืนก็ไปได้แข่งกันไปนะโอ้สิเกี่ยวสวยข้าเจ้าก่อนฝนตกแล้วทุกคนฝนตกแล้วเนาะโอ้ฝนตกเกี่ยวตากฝนจังได๋แลดมาจบฮอบพุ่นบ่เข้าไก่น้อยบ้านเฮานี่โอ้เข้าเรื่องเนาะเข้าไก่น้อยเรื่องมามาเกี่ยวาจอเข้าเจ้าก่อนเพราะว่าฝนตกยานบ่แล้วหยังน้อยนึงเนาะ ทั้งนี้ก็มีเนาะเขาเจ้าเกี้ยวโอ้มีแต่คนเกี้ยวเขาเลยดำล้ำปอกปอกแป๊กแป๊กคนโตก,ก็ขึ้นมาออยู่เที่ยงนานี้วันส้อนกับบรรยากาศวันเหาอากาศกานันหนาวเลยเด้เออ,อย่าลืมพักซาสุขภาพนงเสื้อเย่อเนาะถ้าอยากมาเที่ยวแข่งหัวพันช่วงนี้ก็จะลืมเนือเสื้อกนันหนาวมากับไอเอกฝาไอเอกกันไปเลาะเลยซืือเลยซื้อเสือ,สอกนันหนาว ตู้นึ่งบักแพงๆเนี่ะซีฮาเซนราคามันเพิ่มปกติได้ราคามันพิษปกติเนาะส่วนซาโมนมาเกี่ยวเขาเนี่ยาศ้านิดเนี่ยไอ้เนาะซาโมนนี่บ่ไอ้แล้วซาโมนคนงามนี่มักขี้อายได้คนเมืองสำเตอคนคนบุงามละบ่ไอ้คนงามเขาจะไอ้คนงาม ผู้เลื้องงานมันเข้าขี้อายไงผู้เลื้องบุงงานมันบัอ้ายนี่น,น,นี่นกง,งนน <c oughs> อ,อีอ้ายงานเป็นชาวมอนโอ้อยไล่มือจีส่วนซาหมอนไปหาปลาเอ้ยเก็บเขาเด้อเสือเปตางมาเสือเว็ตางอีกครเสือนาวนี่เขาต้องล่างไฟไปไดยบัได้โอ้หากเนาะสาวสาวเมืองสามตื้อเขาสูงนี่แต่บา่าเกี่ยวเขาแต่ฝนตก บรรยากาศคั่กไรเนาะโอ้น้องเอนจับไสายเอ๊ะทเาะกเนาะมาเกี่ยวเขาใช้เข้ากันทุกคนเพราะว่าฝนแล้วยดบุเรียวเนาะก็เลยเกี่ยวเขาไบเกลือแล้วเ็กน้อินกันแล้วไว้ ເຈົ້າໄປກິນເຂົາຕົາຖ້ກ່ນລຈັງັນປຫາຍຊົດເບິ່ງນາະອ